ดูข่าวลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ดูช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์เตือนคุณประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ รัฐบาลเตรียมตัดสิทธิ์ผู้ที่จะได้รับบัตรคนจนรอบใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ ดูด่วนว่าคุณโดนตัดสิทธิ์ไหม สำหรับคนที่จะมีโอกาสโดนตัดสิทธิ์คือ หนึ่ง นะฮะ คุณมีสถานะการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐไม่สมบูรณ์ แล้วยังไม่เคยแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนเลย หากคุณไม่แก้ไขข้อมูลเลยนะครับ ถ้าถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน และเลยวันที่ สิบเจ็ด ไปเมื่อไหร่ คุณจะโดนตัดสิทธิ์การได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เนื่องจากว่าข้อมูลคุณไม่สมบูรณ์ รัฐบาลไม่สามารถนำข้อมูลของคุณเนี่ยไปพิจารณาได้ เพราะฉะนั้นจะโดนตัดสิทธิ์นะฮะ ส่วนคนที่มีโอกาสลุ้นและไปต่อกลุ่มแรกนะครับ คือคนที่ได้รับสถานะลงทะเบียนสมบูรณ์ จะได้ไปต่อและลุ้นผลอีกทีเดือนมกราคม หกหก ว่าคุณจะได้รับสิทธิ์บัตรคนจนรอบใหม่หรือไม่ได้ กลุ่มที่สองคือคนที่ลงทะเบียนแล้วแต่ได้รับสถานะไม่สมบูรณ์นะครับ ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ และไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยลงทะเบียนแล้วนะครับ กลุ่มนี้นะครับสามารถไปเช็คการเปลี่ยนสถานะได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งเขาจะมีประกาศตามรอบนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน แล้วก็ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ก็สามารถไปเช็คได้เลยนะครับว่าสถานะของคุณเปลี่ยนหรือไม่ สองกลุ่มนี้มีโอกาสได้ลุ้นต่อ ส่วนคนที่ไม่ได้แก้ไขข้อมูลเลย รีบไปแก้ไขข้อมูลก่อนวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะโดนตัดสิทธิ์ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในอนาคตได้ครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติม วันพรุ่งนี้ สี่โมงครึ่ง สตังค์มีไลฟ์สดสามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วย ตังจะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube นะครับ ไลฟ์สดโทรถามตอบคำถามเกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐจะย้ายไปอยู่ในวันอาทิตย์ ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ เวลาเจอกันยังเจอเหมือนเดิมตั้งแต่ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งครับ และเบอร์โทรศัพท์ก็ยังเบอร์เดิมด้วย อย่าลืมโทรมานะครับ